ผสมด้วยโยครับอยู่กับแพนทิปล่างพอดีครับ วันนี้ครับผมว่าจะมาสร้างรถดริฟกันนะครับ ผมขอไม่ตัดต่อแล้วกัน เพราะว่าเสียเวลาครับ เดี๋ยวก่อนไปก่อนครับ โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้พ่อผมมันเดือดน้องนิดหน่อย โอเค ต่อไปผมไปผสมกว่า ตอนแรกคุณแค่เตรียมอันนี้ขึ้นมา เตรียมอันนี้ด้วย ผมนี้ว่าเคยเล่นตั้งนานละ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียเวลา เอาเครื่องยนต์ไปอ๋ออยู่นี่ไง โอเค ไปนี่เรียบร้อย ผมต้องเอานี่มาด้วย ตอนแรกเอาตามใจบล็อกของคุณเลย ตามใจบล็อกเลย เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอค่ามากัน เมื่อกี้ผมตอบผิดว่าจะ จะตัด จะตัดใช่ไหม แต่ผมนั้นจะตัดแทน เพราะว่าเสียเวลาการถ่ายคลิป โอเค ตอนนี้ให้ได้มีส่วนแบบนี้แล้ว ให้คนนี้กดวาง แล้วก็ โอเค ตอนแรกผมนี้จะสร้างรถง่ายๆก่อนเนาะ ตอนแรกให้เป็นทำแบบนี้ก่อน และสองก็คือทำแบบนี้ มันง่ายกับผู้เล่นใหม่มากๆ โอเค ถ้าสามีนี่เสร็จ เอาหุ่นวางแบบนี้เลย มันเป็นสไตล์รถแข่งนี่หน่อยๆเนาะ วางแบบนี้เลย แล้วก็วางเครื่องยนต์ไป เอาไว้ตั้งหน้ากัน ถ้าไว้ตั้งหลังเนี่ย ผมจะเอา เอา เอาอันนี้ไว้ตั้งหลังเลย แล้วก็เสร็จทำแบบนี้เลย แล้วก็วางเก้าอี้ ถ้านี่คือ นี่คือคันเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆ โอเค ให้ตอน ตอนเริ่มกดตรงนี้เลย โอเคเรียบร้อย ให้คนนั้นลองทดสอบก่อน ลองไปดังหน้า อันนี้มันอยู่หลังยกๆขึ้นใช่ไหม ให้คนนั้นลองดู เนี่ย ดีฟ ดีฟนี่แบบนี้แหละครับ คุณสามารถทำ ทำแบบเกม เกมรถเกมอะไร เกมรถแข่งอะไรได้ครับ ไปขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ